สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการทำคลิปนะในรูปแบบใหม่ก็คือว่าแป้งค่อนข้างที่จะเหมือนหมด passion กับการทำคลิปในรูปแบบเก่าๆเนาะก็คือแล้วอย่างหนึ่งคลิปราศี12 ราศีอ่ะคนยอดวิวคนค่อนข้างที่จะดูไม่เยอะ นะคะ คือแป้งอยากขอความคิดเห็นแล้วกันเนาะใครที่อยากให้แป้งทำคลิป12 ราศีอยู่ก็เม้นมานะคะเม้นมาไว้เนาะว่ายังอยากให้ทำอยู่นะคะก็จะทำต่อแต่ว่าครั้งนี้นะคะก็จะเปลี่ยนหรือว่าจะเพิ่มเป็น คลิปอะไรก็ค่อยว่ากันนะคะแล้วพอคราวนี้เนี่ย การพยากรณ์คลิปวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสเนี่ยแป้งจะเป็นการพยากรณ์ความรักโดยรวมทั้งหมดเลยทำเหมือนตอนแรกๆที่เรารู้จักกันแรกๆถ้าใครตามคลิปแป้งแรกๆนะคะและหลังจากนั้นก็จะแบ่งเป็นการงานการเงินแล้วก็สุขภาพ นะคะโอเคถ้าเกิดพร้อมกันแล้วไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะคนเกิดวันอังคารนะคะมา วันอังคารนะผู้ซื่อสัตย์ ตรงไปตรงมานะคะขยัน ขยันขันแข็งเลยนะคะถ้าตามลักษณะวิสัยดาวคือคนเกิดวันอังคารคือกล้าแข็งขยันคุณกล้าหาญ นะคะถามว่ามีข้อเสียของมันไหมคนเกิดวันอังคารก็มีแต่ว่า เรารู้ในบริบทที่ดีๆแล้วนำสิ่งดีๆมาใช้สุดท้ายเราจะกลายเป็นคนดีค่ะ โอเคมาเริ่มกันเลยพูดอะไรเนี่ยหมอจ๊ะ อ่ะคุณเกิดวันอังคารนะคะ energy ความรักของคุณโดยรวมทุกสถานะใดๆก็ตามที่แป้งอ่านนะตรงนี้ก็คือ เป็น Five of Pentacles คุณรู้สึกปวดหัวกับความสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์ที่มากระทบจิตใจคุณตอนนี้มากๆนะคะมันมีความสัมพันธ์ที่เข้ามาทั้งที่คุณได้รับมาได้ยินมาได้ยินข่าวมาแล้วไปเห็นมาแล้วได้รู้มากับคนคนนี้ นะคะคุณรู้สึกว่าการที่มีคนคนนี้อยู่ใกล้ๆ energy ของคุณมันอยู่ใน energy ที่ลบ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  คุณรู้สึกว่ามัน toxic มีแต่เรื่องที่ทำให้คุณ ไม่มีคุณค่าในชีวิตมันมีความด้อยค่าเกิดความไม่มีกำลังใจต่างๆเกิดขึ้นแต่ไพ่ใบนี้ เห็นชุดนางพยาบาลไหมคะแต่คุณก็แกร่งพอที่จะสามารถรักษาตัวเองและยืนอยู่ ในจุดยืนของคุณได้ดีเหมือนกันนะ อ่ะทีนี้มาดูว่าความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรกับคนคนนี้นะคะในบางท่านบางคนคุณอาจจะเป็นคุณแม่ ที่กำลังตั้งครรภ์อยู่อันนี้ในบางท่านบางคนนะแต่เอาเป็นว่าในสถานการณ์ความสัมพันธ์ตอนนี้เหมือนคุณกำลังแบกรับสถานการณ์ของความสัมพันธ์ตรงนี้คุณรู้สึกว่าเหมือนคุณเป็นฝ่ายที่ต้องรับภาระอยู่ฝ่ายคนเดียวดูแลลูกคนเดียวหรือว่า บางคนเลี้ยงสัตว์ด้วยกันก็ดูแลสัตว์คนเดียวหรือว่าภาระที่คุณเคยมีอยู่บางคนคุณแม่คุณป่วยพ่อคุณป่วยแต่คนรักของคุณหรือคนคนนี้ที่เคยใส่ใจดูแลคุณเขาห่างเหินคุณไป ก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอยู่ในบริบทที่มันค่อนข้างมีความสุขเนาะมันเป็นอะไรที่ถ้อยทีถ้อยอาศัย มีความรู้สึกดีต่อกันแต่สุดท้ายปัญหามันเกิดขึ้นจากการที่ทั้งคุณและเขาทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ต่างปกปิดความรู้สึกภายในใจของกันและกันเอาไว้ปัญหามันก่อเกิดจากว่ามีใครคนหนึ่ง เข้ามาเป็นชนวนในความสัมพันธ์นี้บางคนบางท่านคุณมีเกณฑ์เหมือนหย่าร้างกันไปด้วยนะเกือบจะหย่าร้างกันแล้วอะนะคะแต่ว่ามีลูกหรือมีใครเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยเนาะบางท่านคุยกับชาวราศีตุลลัคนาตุลจัสติส แต่ความสัมพันธ์นี้คุณรู้สึกมันไม่เท่าเทียมคุณเหมือนต้องนั่งแบกภาระตลอดแล้วก็มีเรื่องของคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามานะคะเป็นตัวปัญหาของความสัมพันธ์ตรงนี้ นะคะแล้วก็มีเรื่องของถ้าคุณมีอาหรือมีพ่อมีแม่หรือเขา ที่มีพ่อมีแม่เป็นผู้ใหญ่รับราชการทหารตำรวจหรืออะไรต่างๆมันมีเรื่องตรงนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยสำหรับคนเกิดวันอังคารอันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คุณกับคนรักของคุณระหองระแหงกันแต่ปัญหามันไม่ได้เกิดจากพวกเขาเกิดที่คุณเจ็บแล้วคนเหล่านั้นครอบครัวของคุณลุกขึ้นมา support คุณ นะคะ แต่เรื่องของสถานการณ์โดยทั่วไปหลักๆเลยก็คือ สถานการณ์ตรงนี้คุณได้ไปรับรู้ความรู้สึกของใครคนหนึ่งที่เขามีปัญหาคุณก็คอยอยู่เคียงข้างเขาตลอดแต่สุดท้าย แล้วคือเหมือนกับว่า เขามีทีท่าเหมือนอยากจะคุยกับคุณจริงๆจังๆหรือว่ามีการวางแผนอนาคต แต่ว่าสุดท้ายแล้วไงรู้ไหมสุดท้ายแล้วเหมือนกับเขามีสถานการณ์ที่เขาอยู่ๆเขาก็เงียบไปแล้วก็ เหมือนมาบอกคุณหรือพูดอะไรตัดกับคุณว่ามันได้แค่นี้อ่ะมันทำได้แค่นี้ถ้าเป็นในสถานะไม่ชัดเจนก็คือว่า ก็ยังเป็นได้แค่เพื่อนยังไม่พร้อมที่จะเป็นอะไรต่อไปนะคะ ทีนี้คุณก็เหมือนเด็กหลงทางเลยพอเขาทำอย่างนี้เขาเคยรับปากอะไร บางเรื่องไว้บางคนบางท่านมีการรับปากในเรื่องของความสัมพันธ์ที่อยากจะพัฒนาต่อบางคนบางท่านมีการ จะรับปากในเรื่องของความสัมพันธ์ที่จะสร้างครอบครัวกันก็เหมือนกับไม่ได้พูดถึงมันอีกแล้ว นะคะ อ่ะทีนี้ดูต่อค่ะ อ่ะทีนี้ดูต่อนะคะกับ ความคิดของคนคนนี้เขาคิดยังไงกับคุณเขามีความรู้สึกยังไงกับคุณ Ace of Wands ตอนแรกเขาค่อนข้างที่จะตื่นเต้นและมีความสุขมากเลยที่คุณอยู่ในชีวิตของเขา มันเป็นความรู้สึกดีๆ คือพูดง่ายๆว่าคุณเป็นเหมือนกับว่า เขาไม่ต้องหยิบช้อนอ่ะ คุณเป็นเหมือนกับว่า หยิบขนมเข้าปากเขาถึงปากเขาเลยอ่ะนะคะ ง่ายๆขนาดนั้นเลยอ่ะนะคะ อ่ะความรู้สึกของเขาที่เขามีต่อคุณ Five of Cups โอเค เขามีความรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็คุณเป็นสิ่งหนึ่งที่เหมือนมาเติมเต็มเขา เขาเป็นดั่งราชินีหรือราชาเลยที่คุณทำให้เขามาทุกอย่างตลอด คุณเป็นเหมือนความรู้สึก energy ทำให้เขารู้สึกตื่นเต้น challenge มีความรู้สึกดีๆ แต่พอคราวนี้เขาเหมือนกับ ได้รับอะได้รับจนสบาย ได้รับจนชิล คุณพาเขาไปท่องเที่ยวด้วยนะ คุณมีการ support เขาดูแลเขาทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ คือต่างคนต่างมีการร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาหลายเรื่อง มีการช่วยเหลือกันเรื่องงาน มีการช่วยเหลือให้คำปรึกษากันเรื่องครอบครัวเรื่องต่างๆนะคะ แต่แล้วอยู่ดีๆ พอคุณลุกขึ้นมากบฏใส่เขา Four of Pentacles นะคะ ไพ่บอกว่าเขาเองก็กบฏใส่คุณเลย เขาก็แสดงตัวตนที่แท้จริง แสดงตัวตนที่เห็นแก่ตัวกลับมาใส่คุณเหมือนกัน คนคนนี้นะคะ พอคุณเห็นอย่างนั้นแล้ว เดี๋ยวพอคุณเห็นอย่างนั้นแล้วคุณก็ค่อนข้างที่จะตกใจเหมือนกันแหละนะคะ คือเอาง่ายๆว่าเขาคิดยังไงกับคุณเขา คือเขาคิดยังไงกับคุณใช่ไหม คุณทำยังไงกับเขาเขาก็ทำกับคุณอย่างนั้นอ่ะ คนคนนี้คิดแบบนี้กับคุณอ่ะ ถ้าคุณดีกับเขา เขาก็จะดี เขาก็จะเป็นแมวน้อยๆที่อยู่กับคุณนะคะ ต่อให้ความสัมพันธ์นี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่มีกันกี่คนก็ตามในความสัมพันธ์นี้เขาก็รู้สึกว่าเขา รู้สึกอยู่กับคุณอบอุ่น คุณเป็นที่ที่สบายใจ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นที่ที่ไม่สบายใจกับเขาแล้วก็ เขาจะก็ลุกขึ้นมากบฏใส่คุณเช่นเดียวกันนะคะ เห็นไหมเราพูดอะไรอย่างเขาก็ฟังหูทวนลม นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างมีความชาญฉลาดแล้วก็อิสระ เขามีความอิสระในตัวมากๆเลยค่ะ หาตัวจับยาก นะเขาก็เลยมั่นใจในตัวเองว่า ต่อให้ความสัมพันธ์นี้มันจะยังไงอ่ะเขาก็ยังมั่นใจว่าคุณก็ยังจะไม่ไปไหนจากเขายังอยู่กับเขา ทีนี้ขอดูว่าเขารักคุณไหม แล้วเขาคาดหวังอะไรในความสัมพันธ์นี้ไพ่ Hierophant คุณอยู่ลึกจิตในจิตใต้สำนึกเขาเลยแหละ แต่ถามว่ารักหรือเปล่า มันมีความรักอยู่นะ แต่ว่า เป็นสิ่งที่รักแบบลืมไม่ได้ อยู่ในจิตใต้สำนึกได้ แต่เขาก็ถามว่าเขาไปรักคนอื่นได้ไหม เขาก็ไปรักคนอื่นได้เหมือนกันนะคะ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะคะ ใครที่มีความรักดีอยู่แล้วไม่ต้องมาดูนะคะ ห้ามเด็ดขาดเลยนะ แป้งพยากรณ์เพื่อให้เข้าใจสถานการณ์และ แนวทางที่มันแก้ไขและไปต่ออย่างไรนะคะ โอเค แล้วก็เขาคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้แค่ไหน Nine of Pentacles คาดหวังน้อยๆ ไม่เยอะเลย ค่อยปีนขึ้นต้นไม้ และการปีนขึ้นต้นไม้เป็นไง คาดหวังแบบไม่มั่นคงเลยนะ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ ขอหาเหตุผลให้กับตัวเองก่อน ว่าจะไปยังไงต่อ ช่วงนี้ก็ขออยู่แบบวันๆหนึ่ง อยู่กันให้รอดสัก3เดือน 6 เดือนก่อนแล้วกัน ยังไม่ได้คิดถึงอะไรขนาดนั้น นะคะ ขอดูข้อความหนึ่งใบ ที่เขา อยากบอกคุณค่ะ ข้อความหรือจดหมายนั่นเองนะคะ Nine of Wands เขาเป็นคนค่อนข้างขี้ขลาด อันนี้ในกรณีบางท่านบางคนนะหมอไม่ได้ ถ้าหมอพูดแรงไปขออภัย เขามีอะไรอยากจะบอกคุณ ถ้าปัญหามาวิ่งพุ่งชนเขาหนีนะ จบเลยนะคะ แค่นั้นนะ ถ้าปัญหาพุ่งชนใส่เขาอีกเขาหนี สิ่งเดียวที่เขาทำได้เขาทำได้แค่นี้ นะ ทีนี้มาดูความรู้สึกของคุณกันบ้างที่มีต่อคนคนนี้ค่ะ ขอดูความรู้สึกที่คุณมีกับคนคนนี้ จริงๆคุณเองก็ไม่ยอมแต่ว่าคุณรู้จักผ่อนหนักเป็นเบา คุณรู้จัก ให้เกียรติ ครอบครัวเขาให้เกียรติตัวเราหรือให้เกียรติสังคมรอบตัวเขาหรือให้เกียรติสังคมของคุณ โอเค โอเคนะชัดเจนนะคะ ไพ่ The Sun ท่านคุยกับชาวราศีกุมลัคนากุมเนาะไพ่ Emperor ท่านคุยกับชาวราศีเมษลัคนาเมษ Five of Wands ใช่คุณเองก็พร้อมที่จะกบฏ ถ้าไม่ชอบมาพากลแต่คุณกบฏแบบประนีประนอมนะคะค่อยๆไปค่อยๆเป็นอย่างช้าๆทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ความสัมพันธ์นี้เป็นเรื่องของมีมือที่3ที่4เข้ามาตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่มีคนรักอยู่แล้วก็ได้นะคะ แต่เอาเป็นว่าความคิดที่ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้แหละแต่ว่าความคิดที่คุณมีต่อเขาก็คือคุณรู้สึกว่าคุณรู้สึกแต่แรกแล้วความสัมพันธ์นี้มันยาก จะให้มองถึงอนาคตดูดิมองไปยังต้องก้มดูเลยคุณว่ามันไม่ง่ายแต่ทีแรก แล้วพอคราวนี้คุณก็เริ่มใช้ใจในการส่องความสัมพันธ์นี้สรุปว่ามันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดจริงๆตอนนี้สิ่งที่คุณคิดก็คือว่าคุณจะลุกขึ้นมาเป็นผู้ตั้งกฎคุณจะลุกขึ้นมากบฏคุณจะลุกขึ้นมาเพื่ออยากรู้นิสัยแท้จริงของคนคนนี้ อย่างแท้จริง ความคิดของคุณ แต่ว่าคุณก็ไม่ได้คิดที่จะทำร้ายเขาคุณแค่จะลุกขึ้นมาเป็นตัวของตัวเองเพื่อให้เขาแสดงความเป็นตัวของตัวเองออกมาและรอเวลาไพ่ Wheel of Fortune รอเวลา โดยใช้หลักการและเหตุผลในการให้มันดำเนินไป คุณต้องการเหตุผลที่มัน support มากกว่านี้เพื่อให้คุณได้รู้ว่าคุณจะต้องไปต่อและตัดสินใจให้มันไปที่ทางไหนนั่นเองค่ะ คุณรักเขาไหมแล้วคุณคาดหวังอะไรกับความสัมพันธ์นี้มากน้อยแค่ไหน Queen of Pentacles คุณรักและพร้อมดูแลเขาเลยถ้าเขาอยู่ ถ้าเขาอยากจะอยู่และอยากให้คุณดูแล คุณคาดหวังอะไรกับความสัมพันธ์นี้มากน้อยเพียงใด The Lovers โอเค บางท่านคือชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนคุณไม่ได้คาดหวังหรอกเพราะมันอย่าลืมว่า The Lover มี S ข้างหลัง คุณเข้าใจว่าความรักอะ เหมือนกับว่าความสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์มันมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป หรือถ้าในกรณีที่แป้งอ่านคุณเองที่เข้ามาฟังคลิปนี้คือคุณเป็นคนมีตัวเลือก คุณก็เลยไม่ได้คาดหวังกับความสัมพันธ์นี้ กับเขามากเท่าไหร่นักนะคะ คุณเป็นคนมีตัวเลือกอยู่แล้วอะนั่นแหละนะ อ่ะโอเค ก็ ประมาณนี้ทีนี้ดูกันต่อกับแนวโน้มความสัมพันธ์กันดีกว่าค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของคนเกิดวันอังคารค่ะ Strength บางท่านคุยกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์โอ้โห เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคุณยังไม่วาย ปัญหายังไม่จบมีเรื่องคนรักเก่าของเขาหรือของคุณทุกอย่างเป็นการสลับกันเข้ามาอีก นะคะ มาดูกันต่อเลยค่ะ อ่ะ ดูกันต่อเลยนะคะดูกันต่อเลยนะ มา คนที่เกิดวันอังคารนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ความรักของคุณเป็นอย่างไรมีเรื่องราวของคนรักเก่าของเขาหรือของคุณมีการกลับมานะคะมีสงครามน้ำลายกันเกิดขึ้นมีการสาดโคลนใส่กันมีการทำสงครามประสาทใส่กันนะคะ คุณแต่คุณเป็นยังไง คุณยืนดูอยู่ห่างๆ คุณยืนดูอยู่ห่างๆรอเก็บข้อมูลที่เกิดขึ้นว่ามันเป็นยังไงเท่านั้นไม่พอยังมีเรื่องราวของใครคนหนึ่งที่เป็นคนอายุน้อยกว่าเข้ามาอีกคือน่าจะมีหลายคนที่เข้ามาในความสัมพันธ์นี้ยุ่งเหยิงมากคนมากความในความสัมพันธ์นี้ นะคะ คุณทำยังไงคุณยืนดูเฉยๆแต่เดี๋ยวแป้งจะเพิ่มเติมเกี่ยวกับสถานการณ์ว่าคุณรู้สึกยังไงกับสถานการณ์นี้ จากนั้นมาคุณกับเขาเป็นยังไงต่อไป มันเป็นการตีเนียนคุณก็นิ่งเขาก็นิ่งคุณรู้ว่าสถานการณ์ในชีวิตของเขาตอนนี้เป็นยังไง แต่เขาไม่รู้ว่าคุณรู้คุณนิ่งคุณรอให้มันจะเป็นยังไงให้มันเปิดเผยยังไงแบบไหนออกมา สิ่งที่คุณเห็นอาจจะไปเห็นในโซเชียลมีเดียนะคะในโซเชียลมีเดียบอกเลยในทางโซเชียลมีเดียเนาะ แล้วพอคราวนี้มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่ามันเกิดความรู้สึกที่แบบว่ะ มันเห็นชัดแล้วนะในความสัมพันธ์นี้ว่ามันไปในทิศทางไหน ทีนี้มาดูว่าจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วคุณคิดยังไงกับมัน Hangman มันยังไม่มีเหตุผลพอที่คุณจะตัดเขา ยังมีไม่มากพอแต่ก็เหมือนกับนั่งอยู่บน กำลังจะว่ายน้ำหนีไปแล้วอะเอาง่ายๆก็เหมือนกับยังอยากรอดูอีกนิดนึงอยากเห็นอีกนะคะทีนี้ขอดูเขา เป็นยังไงจากเหตุการณ์นี้ เขาก็ไปเคลียร์กับความสัมพันธ์ของเขาตรงนั้นอยู่ อาจจะไม่ได้วุ่นวายอะไรกับคุณหรือไม่ได้ค่อยได้คุยกับคุณสักเท่าไหร่เพราะปัญหาที่เขาเจอมันค่อนข้างวุ่นวายเต็มไปหมดเลยเขาต้องไปแก้เกี่ยวกับเรื่องมือที่3ที่4นะคะขออภัย หมอเป็นคนไรยอด เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ที่เขาเจอนะคะตอนนี้เขาก็ไปเคลียร์กับคนอายุน้อยกว่าคนที่ออฟฟิศหรือว่าใครที่มีเข้ามาผูกสัมพันธ์กับเขา ทีนี้ขอดูความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในเดือนนี้สุดท้ายและท้ายที่สุด โอเคค่ะ คุณจะมีการพูดอะไรบางอย่างเพื่อให้เขาเริ่มรู้ตัวเขาเองก็เริ่มรู้ตัวและเริ่มตังหงิดตังหงิดแล้วคุณก็จะเงียบไปเลยกับข้อความนั้น นะคะและทีนี้ดูว่าจากข้อความนั้นเขามีอากัปกิริยายังไง The Tower เขาค่อนข้างที่จะตกใจ เขาไม่คาดคิดว่าคุณรู้สิ่งเหล่านี้ได้ยังไงรู้เรื่องราวปุ่มหลังของเขารู้เรื่องสิ่งต่างๆของเขาได้อย่างไร นะคะแล้วเขาทำยังไงต่อพอเขาเจออย่างนี้แล้ว Four of Cup เขาน่าจะเศร้านิ่งทำ MV ใส่คุณอะแต่ก็ไม่ไปไหนอยู่ข้างๆ อะไรอย่างเงี้ยเหมือนพยายามทำสถานการณ์ต่างๆ เรียกร้องความสนใจเพื่อให้คุณคุยกับเขาอะนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้มาดูสุดท้ายแล้วคำแนะนำค่ะ ขอคำแนะนำของคุณในความสัมพันธ์นี้ทั้งหมด 6 ใบค่ะ The Hierophant ค่ะ ชัดเจนที่สุดเลย มันไพ่บอกแล้วบอกอย่างชัดเจนแล้วว่าดูต่อ เดี๋ยวให้ดูนะ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู กรณีที่1นะคะ กับความสัมพันธ์นี้ถ้าไม่ใช่ความสัมพันธ์รักซ้อนก่อนเลยนะ Hierophant บางท่านคือชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎไพ่บอกว่า นี่คือ บริบทแห่งการเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน คุณอยู่ในบริบทนั้นแล้ว นะจ๊ะ คุณได้เห็นทุกอย่างแล้วดูจากรูปเลยก็ได้ไพ่ใบนี้ Seven of Swords นะคะ ได้เห็นทุกอย่างแล้วกับการกระทำของเขาที่เกิดขึ้น ไพ่แนะนำว่า สิ่งสุดท้ายที่คุณจะต้องทำได้คือการประนีประนอม พูดคุยกับเขาอย่าใช้อารมณ์ นะคะ แล้วก็ไม่ควรแคร์เขา เพราะที่ผ่านมาก็ไม่ได้อะไรในความสัมพันธ์นี้เนาะ ไพ่บอกว่าถ้าความสัมพันธ์นี้มัน toxic คุณก็ต้องปล่อยมือบางเรื่องบ้าง นะคะ ปล่อยมือบางสิ่งบางอย่างบ้างเพื่อให้คุณดีขึ้น นะคะ ไพ่ใบสุดท้ายเป็น Two of Cups คุณอย่าท้อใจกับการที่ชีวิตของคุณจะหมดแล้วสิ้นหวังแล้วกับการที่จะไม่มีใครมารักคุณอีก มีแนวโน้มว่า มีคนจะมารักคุณอีกนะคะ ความสัมพันธ์นี้ถ้าเป็นในกรณีบางท่านบางคนที่เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ใช่ครอบครัว ไม่ใช่สามีภรรยากัน เป็นแค่คบหาดูใจกัน หรือความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อนที่ เราไปซ้อนคนอื่นเขาอย่างเงี้ย ไพ่อยากบอกคุณว่าไม่ใช่ว่าคุณไม่มีคู่ คุณไม่จำเป็นต้องเอาคู่คนอื่นมาเป็นคู่ของตนเองค่ะ นะคะ คุณมีคู่ของตัวเอง นะ แต่ถ้าในบทของความเป็นครอบครัวไพ่บอกว่าสิ่งเดียวทั้งหมดที่ได้เห็นมาแล้ว คุณคงต้องใช้เหตุผลและตรรกะในการคุยกับเขา ด้วยความใจเย็นพิจารณาตามหลักเหตุและผลของมัน แต่ไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ Two of Cups มันเป็นชัดเจนมากว่า มันมีแนวโน้มว่าคุณเลิกกันยากอยู่แล้ว มันมีแนวโน้มว่าเขายังไงเขาก็ยังเลือกคุณเป็นพ่อของลูกเป็น ภรรยา ของลูกเขานะคะ ฉะนั้นต้องทำยังไงให้คุณสามารถอยู่กับมันไปได้ ต้องใช้เหตุผลและความอดทนเป็นอย่างมาก และตัดสินคดีว่าคดีเขาเป็นข้อๆไป อย่าเอาทุกอย่างมาปะปนกัน มันจะทำให้ผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้ ตาสว่างกับสิ่งที่คุณบอกเขา อย่านำทุกเรื่องอย่าใช้อารมณ์ในการมาทะเลาะนะคะ เพราะให้เป็นวิธีเดียวที่จะจัดการเขาได้อะ หมอไม่ได้ไปจัดการฆ่าฟันอะไรกันอย่างนี้นะ ไม่ควรนะคะ บาปกรรม แต่หมายถึงว่าคนคนนี้ต้องเป็นคนที่แบบปึ้งปึ้งปึ้ง ยิงคำถาม หาหลักฐานให้เขาเห็น ฟุบฟุบฟุบแล้วบอกเขาด้วยความใจเย็นอย่างนี้อย่างนี้ เขาจะจนมุมอะนะคะ อ่ะโอเคค่ะก็ ประมาณนี้เลยนะคะกับความรักของคนที่เกิดวันอังคารเป็น energy โดยรวมทั้งหมดนะคะ ประมาณนี้ค่ะ การงานของคนเกิดวันอังคารนะคะมาดูกันเลยนะคะคนเกิดวันอังคารนะคะการงานของคุณ ใบแรกที่เห็นมีเกณฑ์ที่จะโดนแย่งโปรเจกต์โอ้โหร้ายกาจมากใบแรกออกมา มีเกณฑ์ที่อาจจะ ผิดพลาดในเรื่องงานหรือโปรเจกต์อะไรที่เราคิดอาจจะมีการเขาทำก่อนทั้งที่เราคิดนะคะมีเรื่องราวภายในบริษัทที่มีการ ทุจริตหรืออะไรบางอย่างก็เช็คตรวจให้ดีเนาะ แต่ไพ่ก็บอกว่าการที่คุณโดนแย่งโปรเจกต์หรืออะไรต่างๆมีแนวโน้มว่าคุณจะได้โปรเจกต์ใหม่ที่เป็นโปรเจกต์ที่ดีกว่าเป็นโปรเจกต์กระทันหันเป็นโปรเจกต์ที่ต้องแก้ไขสถานการณ์ แต่ว่าสุดท้ายคุณจะได้รับชื่อเสียง คุณจะได้รับเครดิตและการชื่นชมจากผู้ใหญ่ปล่อยทุกอย่างผ่านไปค่ะใครที่อยากหางานใหม่มีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่แน่นอนนะคะ แล้วก็ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับงานที่เป็นฟรีแลนซ์หรือว่าการท่องเที่ยวการเดินทางโอ้โหบูมมากคนวันอังคาร บูมมากๆเลยนะคะแล้วก็งานเกี่ยวกับการสื่อสารการแปลภาษาก็บูมมากเช่นเดียวกัน นะคะแต่ไพ่ The Tower ออกมาหนึ่งใบแป้งก็ต้องทายว่าการงานของคุณ ไม่ว่าจะงานประเภทไหนก็แล้วแต่โดยเฉพาะขับรถขับราก็ต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องของการขับรถ ขับขี่ปลอดภัยพักผ่อนให้เพียงพอนะคะไพ่ The Tower มีการส่งสัญญาณเพราะไพ่ทั้งหมดโดยรวมก็ไม่ได้แย่แต่ไพ่ The Tower โทษทีจ้ะ The Tower แย่ใบเดียวเนี่ยคือต้องระวังเรื่องราวที่เกิดขึ้นแบบกระทันหันในเรื่องของงานที่เกิดขึ้น นะคะบางคนทำงานเกี่ยวกับทางน้ำก็ต้องระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุทางน้ำเนาะต้องระมัดระวังมากๆนะคะแล้วก็เรื่องอุบัติเหตุในเรื่องของการทำงานค่ะทำงานโรงงานเครื่องจักรต่างๆก็ต้องระมัดระวัง นะคะ อ่ะทีนี้ขอดูอีกหนึ่งใบเกี่ยวกับเรื่องการงานที่ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติม Six of Swords ค่ะถ้าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของ สังคมในที่ทำงานแต่จริงๆป้าเห็นบริบทโดยรวมอ่ะมันมีมาตลอดแต่คุณรับได้แล้วอ่ะคุณไม่ได้ซีเรียสกับมันแล้ว แต่ว่าจะมีใครคนหนึ่งที่เป็นปัญหากับคุณในที่ทำงานคนคนนั้นจะออกไปคนคนนั้นจะห่างไป แล้วเนาะThe Chariot บางนี่ไง The Chariot จะบอกเลยว่างานที่คุณจะได้รับในเดือนนี้เป็นงานแบบไฟไหม้อะมาเร็วมากมาเร็วแบบฮะมาแล้วเหรอมาโดยเร็ว ระวังเรื่องข้อผิดพลาดเกิดความเสียหายนะ The Tower ต้องระวังนะคะเกิดความเสียหายเรื่องของงานการทำงานช่วยๆการทำงานแบบขอไปที นะคะไม่ได้เลยเพราะมีเกณฑ์ที่มันจะเป็นผลตอบรับ มันจะผลตอบกลับมา feedback ไม่ดีนะคะทำให้คุณเสียการเสียงานนะคะ เสียชื่อเสียงเรื่องราวต่างๆไม่ดีแต่ไพ่ The Star ออกมาแป้งก็เชื่อมั่นว่าคุณจะผ่านตรงนี้ไปได้ คุณจะผ่านตรงนี้ไปได้อาจจะเสียหายนิดหน่อยนะคะในเรื่องของบริวารหรือลูกน้อง Six of Pentacles มีแนวโน้มเรื่องอะไรเอ่ย อ๋อโอเคค่ะบางคนบางท่านคุณจะได้รับชื่อเสียงหรือเครดิตจากการไปช่วยเหลือผู้อื่น หรือทำ CSR ไหมหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ การเกี่ยวกับดูแลสัตว์ดูแลคนยากไร้ นะคะอยู่ๆคุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาจากสิ่งนี้ด้วยเหมือนกันนี่อันนี้ในบางคนบางท่านนะคะแต่แป้งไม่ได้ให้คุณสร้างภาพนะแค่เล่าดวงให้ฟังเฉยๆนะคะแต่ไม่ควรสร้างภาพเราทำอะไรด้วยใจก็ทำด้วยความบริสุทธิ์ของหัวใจทั้งหมดที่เรามี เนาะ อ่ะเอาเป็นว่า มันเป็นอะไรที่ดีมันเป็นอะไรที่แฮปปี้มากๆเนาะ แล้วก็ คุณจะได้ผู้หญิงหรือคนที่สูงอายุมากๆมีประสบการณ์ในเรื่องของ ด้านการทำงานสุดๆเข้ามาเป็นที่ปรึกษาในชีวิตของคุณมีบทบาทสำคัญที่ทำให้ชีวิตการงานของคุณเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นคนนี้เป็นคนที่เก่งมากค่ะ รอบคอบฉลาดรอบรู้ในทุกด้านเลย ถ้าคุณทำงานกับครอบครัว ก็อาจจะเป็นพี่สาวญาติพี่น้องฝ่ายแม่แต่เป็นผู้หญิงที่เขา เข้ามาผลักดันคุณให้คุณเติบโตในเรื่องของงานตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ใบสุดท้ายไพ่มีอะไรในเรื่องงานอีกไหม Six of Cups โอเคค่ะในบางคนบางท่านที่หางานอยู่มีเกณฑ์ที่คุณจะได้งานจากบริษัทเก่าด้วยเช่นเดียวกันบริษัทเก่ากลับมาทักทายนะคะกลับมาทำงานไหม ระบบเขาดีขึ้นกว่าเดิมแล้วเขาเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมแล้ว คุณก็สามารถที่จะพิจารณาที่จะกลับไปได้นะ อันนี้ในกรณีบางคนบางท่านนะดวงทั่วไปนะคะ แต่ไพ่สวย จาก energy ที่แป้งเห็นในไพ่ มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงระบบทุกอย่างดีขึ้นไพ่ Six of Cups ใบนี้ไพ่ใบสุดท้ายบริบทของมันคือการ renovate งานเก่าการ renovate เรื่องเก่าของงานการนำเรื่องเก่าๆของงานกลับมา renovate ใหม่กลับมาทำใหม่ทำให้เกิดชื่อเสียงทำให้เกิดสิ่งดีๆกับคุณการนำความคิดใหม่ๆหรือ คุณกลับไปอ่านหนังสือที่เป็นกลยุทธ์ทางการค้าเล่มเก่าๆที่คุณฝังเอาไว้ในตู้หนังสือที่ไหนหรือกลยุทธ์ คุณทำงานเกี่ยวกับอะไรคุณก็ไปหาหนังสือหรือ ลองกลับไปหาประสบการณ์เก่าๆดูไพ่บอกว่าไพ่นี้เป็นไพ่ keyword ของการที่บอกว่าคุณจะสามารถนำสิ่งเหล่านั้นประสบการณ์เก่าๆเหล่านั้นกลับมาแก้ไขปัญหาเรื่องงานในเดือนนี้ได้ ลองนึกดูดีๆนะคะคุณเป็นคนเดียวที่รู้ดีที่สุดว่าสิ่งนั้นคืออะไรนะโอเคมาดูกันต่อเลยนะคะ การเงินค่ะ การเงิน จริงๆไม่ค่อยอยากใช้อะไรหรอก แต่ถ้าเพื่อนมาแบบแกเที่ยวกันก็ตูมเลย มีเกณฑ์จะเสียตังค์เพราะไม่ได้เสียตังค์หรอก มันซื้อความสุขนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ใช้เงินซื้ออะไรกับตัวเองเท่าไหร่ แต่อาจมีแนวโน้มว่าคุณจะซื้อแพ็กเกจท่องเที่ยวยุโรป ท่องเที่ยวญี่ปุ่นด้วย ในเดือนนี้นะคะ แต่อาจจะยังไม่ไปเดือนนี้นะ แล้วก็อาจจะมีการช้อปปิ้งทำซื้อของกินซื้ออะไรต่างๆ แบบ happy เนาะ happy ดีมีความสุข เรื่องการเงินของคุณมีไพ่เสียอะไรหรือเปล่า ในบางคนบางท่านที่เป็น เงิน ถ้าใครเป็นหัวหน้าครอบครัวต้องบอกคำนี้สำหรับคนเกิดวันอังคาร ก็ มีการ เรื่องบุตร สัตว์เลี้ยงในบ้าน อาจจะหกล้ม อาจจะไม่สบายหรืออะไรบางอย่างนะคะ เป็นเรื่องที่ต้องเป็นรายจ่ายเข้ามา เรื่องของรถนิดหน่อยนะคะ ที่เป็นรายจ่ายเข้ามา แต่โดยรวมแต่โชคลาภไม่มีอ่ะ <laughs> ทุกอย่างมาจากน้ำพักน้ำแรง แล้วก็ลูกหนี้ ก็ทวงไปก็ยังไม่ได้นะ <laughs> พูดทำไมวะเนี่ย <laughs> ขอดูเพิ่มอีก2ใบได้ไหมอ่ะ Page of Pentacles โอเคนะ อ๋อ โอเคคุณ เงินที่คุณรอคอย เกี่ยวกับการลงทุนไป มีเกณฑ์ที่จะได้ แต่ยังไม่หมดค่ะ จะเป็นเศษ2ส่วน4เศษ3ส่วน4เศษ1ส่วน4แล้วแต่พื้นดวงของคุณ แต่เอาเป็นว่า ปลายทางที่คุณรออยู่นั้นได้นะ ได้นะจ๊ะ ได้แน่นอนนะคะ Judgment ได้แน่นอนนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้มาดูต่อกันเรื่องของสุขภาพดีกว่า ใครที่เป็นนายหน้าก็มีเกณฑ์ที่จะได้นะ ใครรับของนำเข้าจากต่างประเทศมาขายในเนี้ย มีโอกาสที่ดีนะ ที่จะได้ด้วยนะเนี่ย โอเค ทีนี้ขอดูต่อในเรื่องของ สุขภาพค่ะ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ หกล้มลื่นล้ม ต้องระวังนะคุณ นะคะ เนี่ย อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆจากการเดินทางแม่ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆจากการเดินทางหกล้มลื่นล้ม นะคะ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆบางทีไปทำเล็บก็โดนกรรไกรเล็บ ตัดนิดหน่อยอะไรอย่างงี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ ไม่กล้าไปทำเล็บเลยใช่ไหมเดือนนี้ทักอย่างนี้ ก็เป็นว่าอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็ เป็นไข้ไม่สบายก็ต้องระมัดระวังเนาะ เรื่อง heat stroke ด้วยเหมือนกันเนี่ยก็ต้องระวัง แต่เป็นเหมือนกับผู้ใหญ่ในบ้านก็ต้องระวังพยายามโทรหาคุณพ่อคุณแม่บ่อยๆพยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับการว่า ท่านจะต้องทานอะไรจะต้องอย่าไปอยู่ในอากาศร้อนมากจะต้องทำอะไรแบบไหนยังไงบ้างนะคะ ดูแลผู้ใหญ่ในบ้านด้วยนะคะดูแลผู้ใหญ่ในบ้านด้วยแต่ปกติแป้งก็อยากให้ดูแลตลอดอยู่แล้วค่ะแต่หมายถึงว่าเดือนนี้ดูแลเป็นพิเศษเดือนต่อไปจะดูแลพิเศษมากกว่าก็ไม่ว่านะโมทนาสาธุด้วยเลยนะคะไพ่เดอะมูนภาวะความเครียด สุขภาพร่างกายของคุณอาจจะโดนในเรื่องของภาวะความเครียด ภาวะความเครียดความหลงลืม เกิดข้อผิดพลาดเกิดของเสียหายได้นะคะ อย่าดื่มมากนะในบางคนบางท่าน <laughs> ดื่มมากระวังอุบัติเหตุนี่แหละเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นได้นะคะ ดื่มอย่างมีสติเนาะโอเคไหม <laughs> นะคะอ่ะโอเคค่ะ ก็ ประมาณนี้เลยนะคะกับการงานการเงินแล้วก็ สุขภาพนะคะ ของคนเกิดวันอังคารค่ะ